ลูกธนูที่พุ่งไปอย่างไร้เป้าก็ไร้ความหมาย แล้วอะไรคือเป้าหมายของนักแม่นธนูเช่นคุณ ย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เมื่อครั้งสงครามอุฮุด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วางกลยุทธ์ให้ซอฮาบะห์นักแม่นธนู ห้าสิบ คน ตั้งฐานทัพบนญะบะรุมะห์เพื่อสกัดทัพของมุชริกีน ชาวกุเรชที่ยกทัพมาราว หนึ่งพัน คน ให้ไม่สามารถยกทัพไปโอบล้อมกองทัพมุสลิมได้ ซอฮาบะห์ท่านแรกผู้เป็นนักแม่นธนูและใช้ธนูยิงไปยังกองทัพศัตรูเป็นคนแรกนั่นคือซะอดบินอบีวักกอส ท่านนบีเป็นคนหยิบลูกธนูส่งให้ด้วยมือของท่านเองและคอยให้กำลังใจอย่างเต็มที่ ฝีมือการยิงธนูที่ชาญฉกาจของเหล่าซอฮาบะห์ที่แม่นยำ รวดเร็วและหนักหน่วง ทำให้กองทัพเหล่ามุชริกีนถอยร่นไปอย่างไม่เป็นกระบวน แต่ความเก่งกาจไม่ใช่ที่สุดที่อิสลามปรารถนา การต่ออาเชื่อฟังในคำสั่งของอามีรที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมต่างหากคือหัวใจสำคัญ ท่านนบีมีคำสั่งให้พลธนูทั้ง ห้าสิบ คน ตั้งมั่นอยู่บนญะบะรุมะห์ ห้ามลงไปด้านล่าง จนกว่าจะมีคำสั่งจากท่านนบี ถึงแม้ว่าจะเห็นพลทหารล้มตายไปมากเท่าใด หรือได้รับชัยชนะก็ตาม แต่พลธนูบางส่วนฝ่าฝืนคำสั่ง เมื่อเห็นว่าศัตรูถอยร่นไม่เป็นท่า ก็รีบลงไปเก็บทรัพย์เชลย ทิ้งให้ซะอดบินอบีวะกอส และพลธนูอีกไม่กี่คนตั้งมั่นอยู่ ทำให้ศัตรูได้ที บุกตีตลบหลัง จนทำให้ท่านนบีได้รับบาดเจ็บจนสลบไปและเกือบถูกสังหาร ส่วนท่านฮัมซะห์ คุณลุงของท่านนบี ราชสีห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม และเหล่าทหารมุสลิมเสียชีวิตถึง เจ็ดสิบ คน กองทัพมุสลิมแตกพ่าย อันเนื่องจากจุดเล็กๆที่เกิดขึ้นในหัวใจของนักแม่นธนู นั่นคือการเชื่อมั่นในความคิดของตนเอง จนขาดการต่ออัตขณะเดียวกัน กองทัพมุสลิมที่เหลือกันอยู่เพียง หนึ่งร้อย คน ในสภาพที่บาดเจ็บสาหัส สะบักสะบอม แต่สามารถเอาชนะศัตรูราว หนึ่งพัน คน ที่กำลังยกทัพไปบุกตีเมืองมะดีนะห์ได้ ด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในหัวใจนั่นคือ การต่ออัตต่ออามีร ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม อามีรบอก บุกต่อ ลุยต่อ ทุกคนพร้อมบุกต่อ ลุยต่อทันที และนี่ทำให้ความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่งมายังกองทัพมุสลิม และพระองค์ได้ใส่ความกลัวเข้าไปยังหัวใจของเหล่าศัตรู ทำให้ในที่สุดเหล่าศัตรูก็ยกทัพถอยร่นออกไป ไม่บุกเข้าโจมตีเมืองมะดีนะห์ อาจารย์บับลีอับดุลเราะห์มาน ได้ให้ข้อมูลไว้ว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าใครที่ได้รับความรู้จนสามารถยิงธนูได้ แล้วหลังจากนั้นเขาทิ้งธนูนั้น เขาไม่ใช่พวกเรา นั่นหมายความว่าผู้ที่ละทิ้งธนู หลังจากมีความรู้และทักษะด้านธนูแล้ว ถือเป็นสิ่งฮารอม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ความสำคัญกับการยิงธนูอย่างยิ่ง เมื่อครั้งที่บรรดาเยาวชนกำลังแข่งขันยิงธนูกันในสนาม ท่านนบีได้เข้าไปเยี่ยมชม แล้วก็บอกว่าจงยิงต่อไปเถิด โอลูกหลานนบีอิสมาอีลเอ๋ย แท้จริงบิดาของเจ้าเป็นนักแม่นธนู ซึ่งก็คือท่านนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม ชัยค์ อรอยฟีได้เขียนไว้ในหนังสือว่าอาวุธในยุคอดีตจะถูกนำมาใช้อีกครั้งหนึ่งแต่สิ่งเหล่านี้จะกลับมาได้อย่างไรถ้าอุมมะฮ์อิสลามยังยิงธนูไม่เป็น อัลลอฮ์ทรงเตรียมภารกิจที่ยิ่งใหญ่อะไรไว้เราไม่อาจรู้ได้แต่ที่รู้คืออุมมะฮ์ของเราจำเป็นต้องมีนักแม่นธนูผู้มีหัวใจต่ออัตต่อผู้นำผู้ทรงคุณธรรม Brave Horse Thailand และชมรมธนูไทยมุสลิมขอเชิญเหล่านักแม่นธนูทั้งหลายและบรรดาผู้โหยหาอุดมการณ์จากท่านศาสดามาร่วมค้นหาเป้าหมายที่สำคัญบนเส้นทางของนักแม่นธนูพร้อมประลองทักษะความแม่นยำ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ณ Brave Horse Thailand ผู้ชนะจะได้รับเงินรางวัลจาก Brave Horse ห้าพัน บาทเป็นเงินฮะดียะห์ไม่ใช่เงินจากค่าสมัครแต่อย่างใดสนใจสมัครร่วมการแข่งขันได้ที่เพจชมรมธนูไทยมุสลิม ธนูไม่ได้สอนให้แข็งแกร่งแค่ร่างกายแต่จะสอนให้แข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตวิญญาณนี่คืออัลกูวะห์นี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฝากไว้แก่ประชาชาติยุคสุดท้าย